EP สองพันสามสิบแปด ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งและความอาญา สอบวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำถาม ข้อหนึ่ง โจทก์ฟ้องขอให้ศาลพิพากษาว่าที่ดินมีโฉนดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองเป็นของโจทก์ตามพินัยกรรม และให้เพิกถอนชื่อจำเลยออกจากทะเบียนกรรมสิทธิ์แล้วใส่ชื่อโจทก์แทน ก่อนสืบพยานศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ทำแผนที่พิพาท โจทก์นำชี้ที่ดินหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองแล้วนำชี้เลยไปถึงที่ดินมีโฉนดหมายเลขสามที่มีที่มีชื่อจำเลยถือกรรมสิทธิ์โดยอ้างว่าเป็นของโจทก์ด้วย ระหว่างการพิจารณาคดีนายสมชายยื่นคำร้องเข้ามาในคดีโดยอ้างว่าโจทก์ไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทั้งสามแปลง เนื่องจากที่ดินโฉนดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองที่เป็นของจำเลยนั้นนายสมชายซึ่งเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาถึงที่สุดของจำเลย ในคดีเรื่องก่อนที่ศาลพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้เงินกู้ยืมให้แก่นายสมชาย ได้ขอให้ศาลยึดที่ดินดังกล่าวไว้แล้ว ซึ่งอยู่ระหว่างการขายทอดตลาด และจำเลยไม่มีทรัพย์สินอื่นใด ที่จะบังคับชำระหนี้ตามคำพิพากษาได้อีก ส่วนที่ดินมีโฉนดหมายเลขสามที่โจทก์นำชี้นั้น แม้จะมีชื่อจำเลยในโฉนดว่าเป็นเจ้าของ แต่นายสมชายได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง แล้ว ขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้นายสมชายเข้ามาเป็นคู่ความฝ่ายที่สามดังนี้ ถ้าท่านเป็นศาลชั้นต้นจะสั่งคำร้องขอเข้าเป็นคู่ความของนายสมชายอย่างไรถงคำตอบข้อหนึ่ง บุคคลภายนอกอาจร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความฝ่ายที่สามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุหนึ่งได้นั้นจะต้องเป็นกรณีมีความจำเป็น เพื่อยังให้ได้รับความรับรองคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิ์ของตนที่มีอยู่ การที่นายสมชายเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของจำเลยในคดีเรื่องอื่น และได้ขอให้ศาลยึดที่ดินโฉนด หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง ซึ่งเป็นที่ดินพิพาทในคดีนี้ไว้แล้ว แม้โจทก์อ้างว่าที่ดินพิพาทดังกล่าวเป็นของโจทก์ตามพินัยกรรม แต่เมื่อโจทก์มิได้ใช้สิทธิร้องขัดทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด นายสมชาย ย่อมสามารถดำเนินการบังคับคดีของตนต่อไปได้ จึงมีความจำเป็นที่นายสมชายจะร้องสอด เข้ามาในคดีนี้ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ทับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม และการที่โจทก์จำเลย พิพาทกันเฉพาะที่ดินโฉนดหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง มิได้มีปัญหาโต้แย้งเข้ามาถึงโฉนดที่ดินโฉนดหมายเลขสาม ซึ่ง นายสมชายอ้างว่า ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครอง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เลย แม้โจทก์จะนำชี้อ้างว่าที่ดินโฉนดหมายเลขสามเป็นของโจทก์ด้วย เมื่อมิได้มีข้อพิพาทอันใดเกี่ยวข้องกับที่ดินซึ่งพิพาทกันระหว่างโจทก์กับจำเลย นายสมชาย จะหยิบยกเอาที่ดินโฉนดหมายเลขสาม มาตั้งเป็นข้อพิพาท และถือสิทธิ์ ร้องสอด เข้ามาหาได้ไหม หากนายสมชายเห็นว่าการกระทำของโจทก์เช่นนั้นเป็นการโต้แย้งสิทธิของตน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา ห้าสิบห้า ก็ชอบที่นายสมชายจะไปฟ้องโจทก์เป็นคดีเรื่องใหม่ นายสมชายไม่มีสิทธิ์ ที่จะร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความฝ่ายที่ถาม วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดห้าหนึ่งทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สี่สี่เจ็ดเจ็ดทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ศาลชั้นต้น จะต้องสั่งยก คำร้อง ของนายสมชาย